ข้ามันลูกพี่ยาสกรรม
เริมสกรรมครับ
เจ้าต้องชิงบุษบามาเป็นของเจ้าให้ได้
จับยังไงอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
เอาแล้วครับยังไงครับเนี่ย
จับดาบขึ้นมาทำไมทำไม
จับดาบยังจับไม่เป็นเลยครับ
เป็นพายชาติทหาร เสด็จพ่อพระค่ะ นี่แผ่นดินอะไรเนี่ยมีกระเทยด้วย จับยังไง ของเธอมันยังไงล่ะ จับขึ้นมาทำไมทำไมจับอย่างนี้ ของเธอเท่านี้หรือเปล่า
เออ
อย่าทะลึ่งจับอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม มาสู้กันเจ้ามา
เราอ่อนให้เธอหรอกนะ
แน่ลูกล่อลูกชน
เดี๋ยวจะตัดหัวเธอมา
จอมพลมาเองครับวันนี้เนี่ยโอ้โห เฮ้ยนี่นี่ เลือดนักสู้ก็มีเต็มประดา เอาละครับถึงแม้ว่านิสัยจะกระตุ้งกระติ้งแต่พอเอาเจงขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมครับนี่ ว้าว
ตามมันไปลูกพี่ยาสกรรม
และ โอ้ เย้